สวัสดีครับผมบางออฟ BIG Camera Product Specialist นะครับ และที่อยู่ตรงหน้าผมณตอนนี้นะครับ ก็คือ King of APS-C ที่กลับมาของ Canon นะครับ กับ Canon EOS R7 ตัวนี้เนี่ยหลายคนฮือฮากันมากนะครับสำหรับ product ที่เปิดตัวมา และตอนนี้มันอยู่ตรงหน้าผมแล้ว วันนี้จะมาเปิดกล่องให้ดูกันว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังว่า First Touch สัมผัสแรกนะครับ กับการได้ลองจับเจ้า EOS R7 เนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้าง เอาแบบเรียวๆนะตอนนี้เลยนะครับ แกะกันให้ดูเห็นเห็นกันไปเลยนะฮะว่าเป็นยังไง ก็ซีลมาสไตล์ Canon นะครับ กับตัวกล่องตัวนี้นะครับ มีโลโก้ R7 ชุดนี้เป็นชุด kit 18-150 เป็นเลนส์ RS RFS เป็นเลนส์ เมาส์เดิมแต่ว่าเป็นรหัสเลนส์ใหม่จาก Canon นะครับ เป็นเมาส์ RF นั่นแหละ แต่ว่าเป็น APS-C ก็คือ Image Circle เขาจะแคบกว่าตัว RF ที่เป็น Full Frame นะครับ แกะกล่องออกมาสไตล์ Canon เลยเขาก็จะมีตัวถาดที่วาง Accessory ไว้แบบนี้ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ มีใบรับประกันนะครับ ประกันศูนย์ของแท้แน่นอนนะครับสำหรับ Canon Marketing Thailand นะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ถ้าใครยังไม่รู้จักอันนี้นะครับ image.canon เป็น cloud ของ Canon นะครับ เราสามารถ setting ตั้งค่าให้ถ่ายปั๊บ อัปโหลดขึ้น cloud ได้เลย อันเนี้ยถ้าได้ใช้แล้วดีมากๆนะครับ แล้วก็มี manual มาให้นะครับ แต่รู้สึกว่าจะไม่มีภาษาไทยนะจ๊ะ สายคล้องคอครับ ตัวนี้ สกรีนมาเลย EOS R7 นะครับ ก็คือถ้าใครนึกภาพออกถ้าเป็นกล้องซีรีส์ใหญ่ๆ รุ่นโปรของตัว Canon นะครับ เขาจะทำสายที่เป็นซีรีส์ของตัวกล้องมาเลย ตัวนี้ก็คือ EOS R7 เลยนะครับ เป็นสายคล้องคอตามสไตล์ Canon เป็นแถบแดงนะครับ และก็ที่สำคัญคือกล้องยุคใหม่ๆ หลายๆ ตัวหลายๆ แบรนด์เนี่ยชอบไม่แถมอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้ Canon ยังคงแถมมาให้อยู่นะครับ แล้วก็แบตตัวนี้เป็นแบตเตอรี่รุ่น LPE6NH นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหม ใช่สิ LPE6NH เป็นแบตใหม่นะครับ ก็ถ้าใครใช้แบตเตอรี่ที่เป็น LPE6 หรือ LPE6N ยังใช้ได้อยู่นะ ใส่ได้อยู่ แต่ว่าบางประสิทธิภาพบางฟังก์ชัน หรือใช้ไปสักพักหนึ่งถ้าตัวกล้องทำงานสูงๆเนี่ย การจ่ายไฟไม่พอเขาอาจจะฟ้องว่าให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ เพราะฉะนั้นใช้เป็น E6NH ดีกว่านะครับ หรือถ้าจะซื้อเป็นแบตสำรองก็เลือกเป็น E6NH ตัวนี้ เป็นแท่นชาร์จที่ใช้กับ LPE6 ได้นะครับ ตั้งแต่ E6N E6NH หรือตัว E6 ตัวธรรมดารุ่นแรกที่เราใช้กัน แล้วก็จะมีสายอะแดปเตอร์ชาร์จตัวนี้มาให้นะครับ ทีนี้มาดูที่ไฮไลท์ของตัวนี้กัน เดี๋ยวผมเอาอีกอันหนึงออกมาก่อน ก็คือในกล่องจะมี เลนส์อีกหนึ่งตัว ตัวนี้เป็น ชุด kit นะครับผม กับเลนส์ 18-150 150เขาเรียกว่าเป็นเลนส์ระยะทำการที่เป็น travel ท่องเที่ยวนะครับ ก็ตัวเลนส์อย่างที่บอกเป็นเมาส์ RF นะครับ แต่ว่าเป็นเลนส์รหัส RF RFS Image Circle เขาก็จะแคบนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์ของตัว RFS เนี่ยก็จะเล็กกว่านะครับ ถ้าเป็นตัว R7 กับ R10 นะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์ที่เป็น APS-C ตัวเมาส์เขาก็จะกว้างเท่าเดิมแหละ แต่ว่าตัว Image Circle ตัวนี้จะเล็กลงนะครับ ถ้าใครใช้เลนส์ RF ใช้ตรงได้เลยนะครับ แต่จะเอา RFS ไปใส่กับตัว EOS R ที่เป็น Full Frame ใส่ได้นะครับ แต่ว่าจะติด crop มืดถ้าเราไม่ปิด crop นะครับ หรือตัวบางรุ่นนะครับเขาก็ auto crop เลยใส่ปั๊บเป็นเลนส์ APS-C เลยก็ใช้ได้แต่มันจะลดความละเอียดลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ให้ ถูกรุ่นดีกว่ามาดูที่ไฮไลท์ของตัว กล้องของเราบ้างนะครับ วันนี้ที่เราเอามาเปิดให้ดูก็คือ ตัว EOS R7 ตัวนี้นั่นเอง นะครับ ก็การจับถือ ครั้งแรกเลยเต็มไม้เต็มมือมาก grip พอดีมือเลยฮะ ใหญ่มาก ว้าว แน่นหนานะครับ ตามสไตล์กล้องโปร Canon เลย ความรู้สึกผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆ ตอนที่จับ EOS R คล้ายๆอย่างนั้นเลย grip ดีมากนะครับ ก็จอเป็น Vari Angle นะครับ หมุนพับได้แบบนี้นะครับ สามารถที่จะพลิกออกมาถ่ายตัวเองได้นะครับ หรือว่าจะถ่ายเป็นมุมก้มมุมเงย แนวต่ำแนวสูงอะไรนี่ก็คือใช้ได้หลากหลายมากนะครับ พลิกหมุนเป็น Vari Angle แบบนี้นะครับ ส่วนตัวปุ่มต่างๆนะครับ ก็ สิ่งที่เราแปลกตาแปลกใจไปก็คือปุ่มนี้เป็นปุ่มใหม่ของ Canon อีกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่า Quick Control นะครับ ก็จะเป็น Joystick นะครับ บวกกับตัว Dial Control อยู่คู่กันตรงนี้ ซึ่งอันนี้ชอบนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ Canon จะมี Dial Control อยู่ตรงปุ่มที่เป็น D-pad ตรงเนี้ย อันนี้เขาคือย้ายแยกออกไปเลยนะครับ เพราะว่าเวลาใช้งานเนี่ยก็คือถ้าคุม Joystick ก็สามารถคุม Dial Control อยู่ตรงนี้พร้อมกันได้เลย แต่ไม่แน่ใจว่าบางคนใช้แล้วจะเกิดอาการแบบ เอ๊ะจะหมุน dial แล้วไปโดนจอยสติ๊กหรือเปล่า อันนี้เราต้องแบบทำความคุ้นเคยกันนิดหนึ่ง แล้วก็มี dial ด้านหน้านะครับ ปุ่ม เปิดปิดนะครับ แล้วก็ถ้าเราเปิดออกมานิดหน่อยก็จะเป็นวิดีโออยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัว MFN ตัวนี้ Canon ก็ทำออกมาดีอยู่แล้วนะฮะ ก็ ใช้เป็นปุ่มที่เป็น multi function mode นะครับ ก็คือสามารถที่จะกดปึ๊บแล้วก็เลือกสลับโหมดอะไรอย่างเงี้ยได้ ปุ่มเมนูอยู่ด้านซ้ายอ้อพูดแล้วก็นึกขึ้นได้พอดีก็คือปุ่มเปิดปิดนะครับ เป็น one hand operate แล้วอยู่ขวามือแบบนี้เลย ก็คือไม่ต้องแบบเอ้ยมาจับฝั่งซ้ายอีกแล้ว ปุ่มฝั่งซ้ายปุ่มเดียวที่มีก็คือปุ่มเมนูเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันเวลา operate กล้องนะฮะ แล้วก็ พอร์ตไมโครโฟนนะครับ มีอยู่ฝั่งนี้มีพอร์ตที่เป็น รีโมทคอนโทรลนะครับ พอร์ตหูฟังสำหรับใครที่ทำงานวิดีโอตัวนี้ก็มีพอร์ตหูฟังได้ พอร์ต USB แล้วก็ HDMI ตัวนี้เป็น Micro HDMI นะครับ อันอื่นก็คล้ายๆปุ่ม Control ตัวเดิมนะครับ ตัวนี้ก็มีปุ่ม แว่นขยายแล้วก็เลือกจุดโฟกัสเลือกอะไรพวกนี้ ส่วน D-pad ตรงนี้คิดว่าน่าจะ custom ได้ อันนี้ยังไม่ได้ลองนะครับ เดี๋ยวลองดูกันว่ามันมีแบตเตอรี่ให้เรา ได้ลอง test กันหรือเปล่านะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะสนใจเรื่องของการรีวิวเนี่ยเดี๋ยว มีรีวิวให้ชมแน่ๆครับต้องรอสักพักหนึ่งอันนี้คือมันยังไม่มีแบตเตอรี่ให้ลองเลยนะครับ งั้นวันนี้เราก็จะมาแบบ first touch กันก่อนเนาะในเรื่องของ body อะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้เนี่ย ออกแบบมาข้อดีของเขาคือเป็นเซนเซอร์ APS-C หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย ยุคนี้มันก็ไป full frame กันหมดแล้วทำไม Canon ถึงยังจะมาปล่อยกล้องที่เป็น APS-C มันจะขายได้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย อยากจะบอกว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับ ผมใช้กล้องที่เป็นเซนเซอร์ขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นตัว Micro Four Thirds หรือว่าตัว APS-C บ่อยมากนะครับ เพราะว่าอยากได้กล้องที่มันแบบ พกพาง่าย พกพาง่ายแล้วก็เล็กเบานะครับ ถึงแม้ตัวกล้องมันจะ ไม่ได้ เบามากไม่ได้เล็กมาก เพราะมันเป็นกล้องโปรแหละมีกันสั่นมีอะไรด้วยก็จะใหญ่หน่อย แต่สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่า APS-C ยังไปได้ต่อครับก็คือตัวเรื่องของเลนส์นะครับ เลนส์ที่ออกแบบมาสำหรับกล้อง APS-C มันจะเล็กกว่าเบากว่านะครับ แล้วก็ถ้าใครที่เป็นแบบสายสปอร์ตสายถ่ายนกอะไรเงี้ยพกเลนส์ระยะเดียวกันกับ full frame นะคุณจะได้ระยะที่มันซูมไกลขึ้นนะครับ และที่สำคัญเลยกล้องเนี่ยส่วนมากที่เป็นเซ็นเซอร์เล็กๆเนี่ยนะครับ พวกนี้เนี่ยมันจะทำงานได้เร็วกว่าในการ continuous shot อะไรเงี้ยถ้าเรานึกภาพไม่ออกนะครับ ก็ นึกภาพแบบตัว 7D เมื่อก่อนก็เป็น APS-C นะครับ แล้วก็เน้นสายสปอร์ตสาย speed ไป ตัวนี้ก็ต่อยอดจาก 7D นะฮะ ก็คือเน้นในการถ่าย continuous shot สูงๆนะครับ ก็คือตัวนี้ได้สูงสุดถึง 30 เฟรมที่ชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ได้เรื่องของระยะทำการของเลนส์ที่มากขึ้นในเซ็นเซอร์ APS-C นะครับ แล้วก็มีกันสั่นมาให้นะครับ ตัวกันสั่น อันนี้เปิดมาดูเซ็นเซอร์แบบนี้เลยนะครับ ให้เห็นกันไปเลยว่าเวลาที่เราปิดกล้องอยู่นะครับ ตัวชัตเตอร์เขาก็ปิดลงไปด้วยเหมือนกล้องที่เป็น R6 R7 เลยเนาะ แล้วก็กันสั่นนะครับ ก็มีเข้ามาเหมือนกันนะครับ เหมือน R6 R7 เลย แล้วก็ชุดโฟกัสนะครับ อยากจะบอกว่า มันยกชุดโฟกัสมาจาก R3 เลยนะครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกสาย speed ที่เป็น full frame คือ R3 ตัวนี้คือสาย speed ที่เป็น APS-C นะครับ ความเร็วในการโฟกัสแทบจะ ดีเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของการถ่ายต่อเนื่องตัวนี้ก็เร็วมากๆด้วยนะครับ ในขณะที่เปิดตัวออกมาสิ่งที่น่าฮือฮาที่สุดนะครับ ไม่ใช่ feeling first touch function อะไรต่างๆนานาอันนั้นอ่ะคนแบบตื่นเต้นกันอยู่แล้วแหละ แต่สิ่งที่แบบ Canon ทำให้ตลาดฮือฮา user ทั้งหลายฮือฮามากที่สุดคือการเปิดราคานะครับตัว body เนี่ยอยู่ที่ 49,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือเห็นราคาครั้งแรกแบบ ช็อกมากนะครับ เพราะเราคาดการณ์กันตอนแรกเนี่ยคาดการณ์ว่าราคาจะอยู่ประมาณแบบ 7-8 หมื่นอะไรอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าตอนที่เป็น 7D หรือว่ากล้องที่เป็นท็อปสาย speed ส่วนมากก็จะราคาประมาณนั้น แต่ตัวเนี้ย ราคาแบบ 50,000 มีทอนอย่างเงี้ยแบบทุกคนตกใจกับราคามากๆนะครับ ตัว กล้องนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้มันยังไม่มีแบตเตอรี่อะไรก็อาจจะเล่าอะไรให้ฟังเยอะมากไม่ได้นะครับ ส่วนสเปคผมคิดว่าหลายๆคนก็คงแบบหาอ่านได้อยู่แล้วนะครับ ก็เอาไว้เดี๋ยวผมจะรีบทำรีวิวเจ้าตัว EOS R7 ตัวนี้ให้เร็วที่สุดละกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบอดใจรอไม่ไหวนะครับสำหรับรีวิวของเราเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็มีจัดให้ Touch and Try ด้วยนะครับ สามารถไปลองจับถือทดลองเล่นมีแบตเตอรี่ทดสอบฟังก์ชันต่างๆของตัวกล้องนะครับ ว่าไฟล์เป็นยังไงคุณภาพภาพกับเลนส์ตัวใหม่นี้ RFS คุณภาพเป็นยังไงความเร็วในการถ่ายต่อเนื่องอะไรเงี้ยก็ไปลองกันได้นะครับ BIG Camera จัดงาน Touch and Try ให้ทดลองกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับที่เมกะบางนาแล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับสำหรับสาขาของ BIG Camera ทั้ง 3 สาขานี้นะครับก็จะมีให้เราได้ลองใช้งานกันนะครับผมไปจับถือไปทดลองใช้งานกันได้สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าเจ้า EOS R7 ตัวนี้ใช้งานแล้วเป็นยังไงนะครับเพื่อเป็นการ ตัดสินใจนะครับว่าจะควรมีหรือไม่มีเจ้ากล้องตัวนี้ดี แต่สำหรับตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าสเปคเนี่ยน่าตื่นตาตื่นใจแล้ว พอปล่อยราคาออกมาเนี่ยคิดว่าเจ้าตัวนี้พูดกันตรงๆ ก็คงจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าพอสมควร แล้วก็อาจจะมีของขาดตลาดแน่นอนนะครับสำหรับ Canon EOS R7 ตัวนี้ เพราะฉะนั้นใครกำลังลังเลกำลังตัดสินใจอยู่ไปลองนะครับ แล้วก็รีบตัดสินใจซะ เพราะว่าถ้าหมดล็อตแรกล็อตต่อไปจะมาเมื่อไหร่ อันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยรายผลิตของสินค้าต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะแบบ คือหลังจากโควิดเนี่ยทุกอย่างมันกลับมาหมดแล้ว คนก็กลับมาจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นของเนี่ยขาดตลาดพอสมควรนะครับ รีบจับรีบจอง รีบเข้าไปเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ ที่เซ็นทรัลเวิลด์เมกะบางนาและก็ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ งาน Touch and Try EOS R7 ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปลองกันได้สำหรับวันนี้ผม บังออฟ BIG Camera Product Specialist กับตัว EOS R7 ตัวนี้ เดี๋ยวขอไปชาร์จแบตก่อนนะครับ แล้วก็จะรีบทำรีวิวมาส่ง สวัสดีครับ